Rainbow Cute Channel
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ พี่ก็จะมาเอาใจสายฟรีกันบ้างดีกว่านะคะ ซึ่งคลิปนี้เนี่ยพี่ก็จะมาแต่งบ้านสายฟรีให้กับน้องๆกัน เพราะว่าช่วงนี้คือแบบว่าพี่ห่างหายจากการแต่งบ้านสายฟรีไปนานมากเลยค่ะทุกคนไม่รู้ว่าแบบมันไปล่าสุดที่ อี พี เท่าไหร่นะคะ แล้วอีกหนึ่งอย่างที่พี่อยากมาแต่งบ้านสายฟรีนั่นก็คือตอนนี้ทางเกมโทค่าเขาแบบว่าให้ของขวัญมาเยอะมากๆเลยนะคะ จะเอามาแต่งบ้านสายฟรีในคลิปนี้ด้วยโอเค งั้นก่อนอื่นเนี่ย ก่อนที่เราจะไปแต่งบ้านใช่ไหม เดี๋ยวเราจะไปหาของแต่งบ้านกันก่อนดีกว่าในเมืองฟรีนะคะ นี่สำหรับน้องๆคนไหนนะคะ ที่แบบว่าเป็นสายฟรีเนาะ ก็จะได้เมืองนี้มานะคะ แล้วก็ที่พี่ชอบไปเอาของแต่งบ้านมากที่สุดนะ ก็จะเป็นไปรษณีย์ตรงนี้เลยนะคะ เอาล่ะทุกคนตอนนี้เราก็มาอยู่ในบ้านสายฟรีกันแล้วนะคะ แล้วก็วอลเปเปอร์แล้วก็สีพื้นเนี่ยพี่ได้ใส่เป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะทุกคน สำหรับห้องแรกนะคะ พี่ก็จะทำเป็นห้องนอน ส่วนห้องที่สองของเราเนี่ยพี่ก็จะทำเป็นห้องครัวแล้วก็ห้องทานข้าว แล้วก็ห้องที่สามของเรานะคะ พี่ก็จะทำเป็นห้องนั่งเล่นคือแบบโทนสีน่ารักปุกปิกมาก ห้องสุดท้ายนะคะ ก็จะเป็นห้องน้ำนั่นเอง ซึ่งเป็นห้องที่เล็กที่สุดเลยเนาะ โอเค งั้นเดี๋ยวเราไปเริ่มแต่งห้องแรกกันดีกว่านะคะ เดี๋ยวพี่ไปแต่งห้องนอนกันก่อนดีกว่า มาค่ะทุกคนเริ่มห้องแรกนะคะ ก็จะเป็นห้องนอนนั่นเอง แล้วก็เดี๋ยวเราจะมาเติมเตียงนอนกันก่อนเลยดีกว่านะคะสำหรับเตียงนอนในห้องนี้เนี่ย พี่ก็จะใช้เป็นเตียงสองชั้นแบบนี้เลยนี่อ่าใส่เข้าไปแบบนี้ แล้วพี่ก็จะเติมโปสเตอร์นี้นะคะ ทุกคนจะบอกว่าน่ารักมากๆเลย อันนี้ก็จะเป็นสายฟรีที่แบบไปรษณีย์เขาแจกให้นะคะ พี่ก็จะไว้ข้างหลังแบบนี้เลยอ่าขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็จะใส่เป็นต้นไม้ ซึ่งต้นไม้สายฟรีก็คือมีน้อยมากๆเลยนะ พี่ก็จะใช้เป็นกระถางตัวนี้แล้วกัน นี่พี่ก็จะปิดไว้ตรงบันไดทางขึ้นนะคะ ต่อไปเราจะใช้เป็นเคาน์เตอร์แบบนี้นะคะ มาตกแต่งให้มันเป็นโต๊ะทำงานในห้องเรา นี่แล้วก็จะมีตุ๊กตาน้องหมีด้วยเอาวางไว้บนที่นอน เอาทำไมวางไม่ได้อะทุกคน บันไดของเรานะคะ ก็ adapt มาด้วยกล่องลังค่ะทุกคน ซึ่งเอากล่องลังเนี่ยมาเรียงตัวกันเป็นชั้นแบบนี้เลยนะคะ มันก็จะได้บันได ดี ไอ วาย อ่า แล้วก็จัดองค์ประกอบให้น้องแบบชิดๆแบบนี้เนาะ ส่วนข้างๆโต๊ะทำงานนะคะ พี่ก็จะเติมเป็นเคาน์เตอร์ตัวนี้เนาะ เคาน์เตอร์เล็กๆ เอาไว้วางของกระจุกกระจิก ต่อไปก็อย่าลืมเสื้อผ้าค่ะทุกคนนี่ก็จะเป็นราวแขวนเสื้อนะคะ แล้วก็จะมีเสื้อผ้าเยอะแยะมากมายเลยที่เราไปช้อปปิ้งที่ไปรษณีย์มาโอเคทุกคนเดี๋ยวพี่เอาบันไดนี้ออกก่อนนะคะ เพื่อที่เราจะวางกรอบรูปตรงนี้ แล้วก็เอาบันไดใส่เข้าไปเหมือนเดิมแบบนี้ โอเค ส่วนข้างบนผนังเนี่ยพี่ก็จะเติมเป็นชั้นว่างของแบบนี้เลยนะคะ ก็จะมีหนังทรงหนังสือแล้วก็นาฬิกา ต่อไปเราก็จะเติมเป็นของกระจุกกระจิกนะคะ ที่เราไปเอามาจากหลายๆที่เลยนะอ่ะอย่างแรกก็จะเป็นโคมไฟ แล้วก็มีกระถางต้นไม้ แล้วก็มีหมอนเอาไว้ให้แบบน้องสัตว์เลี้ยงเรามานอนได้นะคะ เก้าอี้ทำงานสีชมพูวางไว้ตรงนี้ กระเป๋านักเรียน และนี่ก็จะเป็นน้องสัตว์เลี้ยงของเรา นี่อ่ะ พี่ก็จะวางไว้ประมาณนี้ แต่ว่าพี่อยากได้เบาะรองนั่งสักอีกหนึ่งตัวนะคะ พี่ก็จะเลื่อนลงแล้วก็ใช้เป็นตัวกลมๆนี้เลยนะคะทุกคน โอเค เดี๋ยวเราจัดองค์ประกอบให้น้องประมาณนี้แล้วกัน จากนั้นเราก็จะเติมพัดลมด้วยนี่เป็นพัดลมสีเขียวอ่องตองนะคะ สามารถเปิดแล้วก็สายแบบนี้ได้เลย ขั้นตอนต่อไปเนี่ยเราก็จะมาเติมพรมข้างล่างกันนะคะ ซึ่งวอลเปเปอร์ของเราเป็นหัวใจใช่ไหม เราก็จะต้องใช้พรมรูปหัวใจแบบนี้ อุ๊ยน่ารักมาก ส่วนตรงหน้าต่างนะคะ มันโล่งอีกแล้วรู้สไตล์พี่ก็คือห้ามโล่ง พี่ก็จะใส่เป็นต้นไม้ห้อยๆ หลอดไฟอีกหนึ่งดวง ปอมปอมสีชมพูอีกหนึ่ง อ่า โอเคทุกคนโดยรวมห้องนอนของเราก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะ จะบอกว่าน่ารักมากๆ เดี๋ยวเราไปแต่งห้องที่สองกันดีกว่าจ้า มาค่ะทุกคนสำหรับห้องที่สองเนี่ยก็จะเป็นห้องครัวกับห้องทานข้าวนะคะ นี่ อันแรกพี่ก็จะใส่เป็นชั้นแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็จะมีของตกแต่งที่เราไปเอามา จากนั้นพี่ก็จะใช้เป็นชั้นอันนี้เลยนะคะนี่ แล้วก็มีพวกแบบว่าของกระจุกกระจิกนะ มีซอสต่างๆนะคะ ซอสพริก มีตุ๊กตาลมลุกด้วยค่ะทุกคน พี่ก็มาตกแต่งตรงนี้เนาะ อ่า สิ่งที่ขาดไม่ได้สำหรับห้องครัวนั่นก็คือเคาน์เตอร์ทำอาหารพี่ก็จะเอาลงแบบนี้เลยนะคะ เอาแบบว่าชั้นไว้ข้างหลังแล้วก็เคาน์เตอร์ทำอาหารอยู่ข้างหน้าแบบนี้ ต่อไปนะคะ พี่ก็จะใช้เป็นไอ้ห้อยๆตรงนี้เลยนะคะ เอาไว้มาห้อยชุดแบบชุดเชฟ ชุดทำอาหาร เติมชั้นวางเครื่องปรุงอีกหนึ่งอันค่ะนี่ทุกคนก็จะมีแบบเครื่องปรุงที่เราไปเอาจากไปรษณีย์มาเนาะ แล้วก็นี่จะเป็นตลาดนัดของกิน จากนั้นในห้องครัวนะคะ เราก็จะใส่เป็นตู้เย็นแบบนี้ อ่าประมาณนี้แล้วกัน เอาไม่ชิดมาก ข้างๆตู้เย็นเนี่ยก็จะเป็นตู้เคาน์เตอร์เล็กๆตรงนี้นะคะ เอาไว้วางของเนาะ แล้วก็จะมีเครื่องทำกาแฟด้วยดูสิทุกคน ต่อไปพี่ก็จะเติมเป็นชั้นวางของนะคะ ชั้นแรกก็จะมีแบบวาง snowball แล้วก็เออส่วนข้างบนเนี่ยก็จะเป็นตะกร้าใส่ผลไม้นี่ แล้วก็จะมีแบบแจกันต้นไม้ด้วย เติมโปสเตอร์สีเทาอีกหนึ่งอันแบบนี้เลย ต่อไปหน้าเคาน์เตอร์นะคะ ก็จะเป็นโซนทานข้าวค่ะทุกคน พี่ก็จะใช้เป็นโต๊ะนี้เนาะ แล้วก็บนโต๊ะเนี่ยเราจะมีถ้วยที่ใส่ผลไม้ไว้อยู่ด้วยนะคะ แล้วก็จะมีน้องหมาที่แบบขนปุกปุยน่ารักมาก โต๊ะกินข้าวของเราก็อย่าลืมใส่เก้าอี้ทานข้าวด้วยนะคะทุกคนนี่ ส่วนข้างหลังเนี่ยก็จะใช้เป็นเก้าอี้แบบนี้เลยนะคะ ใส่ไปสองตัว แล้วก็ข้างหน้าเนี่ยจะใช้เป็นเก้าอี้ที่ไม่มีพนักพิง แบบนี้ โอเค เริ่มมาละ เริ่มสวยแล้วทุกคน ใส่พรมสีขาวเรียบๆครีมครีมอีกหนึ่ง อาใส่ไปสองเลยแบบนี้ ฝั่งตรงนี้นะคะ พี่ก็จะเติมโต๊ะไปอีกหนึ่งตัวนะ เอาไว้แบบเหมือนเป็นเคาน์เตอร์ทำอาหารแบบนี้เลยนะ เราก็จะมาใส่ของตกแต่งกันค่ะทุกคน อย่างแรกเนี่ยเราจะใส่เป็นกระถางสีเหลืองไว้ตรงนี้ แจกันต้นไม้ไว้ตรงนี้นะคะ แล้วก็จะมีถุงช้อปปิ้งไว้ตรงนี้ อ่า กระสอบมันนะคะ ก็ไว้ตรงนี้เลยนี่ โอ้โห ห้องครัวของเราเริ่มแบบเป็นรูปเป็นร่างมากยิ่งขึ้นแล้วอะทุกคน ข้างบนเนี่ยมันโล่งๆใช่ไหม เดี๋ยวเราจะหาของตกแต่งมาใส่บ้างแล้วกัน พี่อยากได้เป็นนาฬิกาสักหนึ่งนะคะ อ่ะ ใช้เป็นตัวนาฬิกาหนึ่งอันแบบนี้นะคะ แล้วก็อันเนี้ยเขาเรียกว่าอะไรอะทุกคน มันเหมือนแบบเป็นกระดิ่งห้อยๆ แล้วแบบพอลมมามันก็จะได้ยินเสียงกิ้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 งอะเติมชั้นห้อยๆข้างบนตู้เย็นไปอีกหนึ่งนะคะ ก็จะไว้วางแบบพวกเทียนเทินต่างๆ สำหรับตรงผนังเนี่ยมันเรียบไปนะคะ พี่ก็จะใส่เป็นกรอบรูปอันน้อยๆไว้ตรงนี้สักหนึ่งละกัน โอเค โดยรวมห้องกินข้าวแล้วก็ห้องทำอาหารของเราก็จะเป็นประมาณนี้เลยค่ะ ทุกคนจะบอกว่าสวยมากๆต่อไปเดี๋ยวเราไปดูห้องที่สามกันดีกว่านะคะ ก็จะเป็นห้องนั่งเล่นเนาะ ไปดูกันเลย มากันต่อที่ห้องนั่งเล่นค่ะทุกคน ห้องนี้ก็จะเป็นโทนสีชมพูเนาะ อย่างแรกเนี่ยพี่ก็จะเติมเป็นกระถางต้นไม้สองข้างแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ตรงกลางจะเป็นโซฟาอันใหญ่ แล้วก็ข้างๆสองข้างนะคะ ก็จะเป็นแบบว่าเคาน์เตอร์อันน้อยๆแบบนี้เอาไว้วางของกระจุกกระจิก เติมพรมหัวใจให้เข้ากับโทนสีห้องด้วยนะคะทุกคน แล้วก็จะมีเบาะรองนั่งกลมๆแบบนี้เลย ตามด้วยหมอนลายหัวใจแบบนี้ค่ะทุกคน เราก็จะใส่หมอนไปแบบจุกๆ จากนั้นห้องนั่งเล่นของเรานะคะ ก็อย่าลืมโต๊ะแบบนี้ด้วยนะคะ เป็นโต๊ะญี่ปุ่นเนาะ แล้วก็จะมีของกระจุกกระจิกของตกแต่งมากมายเลยนะ ที่พี่ไปเอามาทั้งไปรษณีย์แล้วก็ที่อื่นเยอะแยะเลยนี่ แล้วแต่ละชิ้นก็คือน่ารักมากๆเลยค่ะทุกคน มีเจ้าน้องหมาอันนี้ด้วยมันแบบน่ารักปุกปิกมาก ส่วนข้างบนผนังนะคะ พี่ก็จะติดเป็นทีวีสีดำ แล้วก็จะมีธงหลากสีแบบนี้นะคะ เติมปอมๆไปด้วยทั้งสีชมพูแล้วก็สีฟ้าเลยใส่ไปทั้งหมดสองข้างด้วยกัน จะบอกว่าสายฟรีก็คือมีของตกแต่งบ้านให้เยอะมากๆเลยค่ะทุกคน คือแบบไปรษณีย์เขาส่งของมาเยอะมากๆ แล้วก็มีแต่ของน่ารักด้วยเนาะ ส่วนตรงผนังพี่ก็จะเติมเป็นชั้นวางของค่ะนี่ จะมีทั้งแบบหนังทรงหนังสือแจกันนะคะ แล้วก็พวกกรอบรูปต่างๆนะคะ แล้วก็จะเอามาตั้งโชว์ตรงนี้เลย โดยรวมห้องนี้นะคะ ก็จะมีประมาณนี้เนาะ เดี๋ยวเราไปดูห้องสุดท้ายกันดีกว่านะคะ ก็จะเป็นห้องน้ำไปดูกันเลยค่ะทุกคน เข้าสู่ห้องสุดท้ายนะคะ ห้องนี้ก็จะเป็นห้องที่เล็กที่สุดเลยนั่นก็คือห้องน้ำนั่นเอง ตรงผนังนะคะ พี่ก็จะทำเป็นชั้นวางที่มาร์กหน้า แล้วก็จะมีที่ห้อยเสื้อคลุมด้วยนะคะ ตอนอาบน้ำ เติมกระจกให้อีกหนึ่งบาน แล้วก็จะมีชั้นวางแบบว่าสกินโครงสกินแคร์หรือว่าพวกแบบยาสีฟันอะไรประมาณนี้ เติมอ่างล้างหน้าไปด้วยนะคะ ตรงอ่างล้างหน้าเนาะพี่ก็จะ adapt ใช้เป็นแบบนี้เลย แล้วก็อย่าลืมฝักบัวค่ะทุกคน สิ่งที่ขาดไม่ได้เลยสำหรับในห้องน้ำ ส่วนข้างบนเนี่ยเราก็จะเติมเป็นต้นไม้ห้อยๆไปทั้งหมดสองข้างแบบนี้เนาะ แล้วก็จะมีไฟห้อยๆอีกสองอ่าประมาณนี้นะคะ ส่วนข้างล่างเนี่ยก็จะเป็นแบบว่าโซนแบบชิงช่องช่องชิงนะคะทุกคน ก็จะมีเคาน์เตอร์มาตัวหนึ่งเอาไว้แบบเหมือนกั้นห้องนะคะ ให้เป็นระเบียบมากยิ่งขึ้น จากนั้นก็อย่าลืมใส่ชักโครกค่ะทุกคน ไม่งั้นห้องน้ำเราก็จะไม่เสร็จสมบูรณ์นั่นเอง โอเค โดยรวมนะคะ ห้องน้ำของพี่ก็จะเป็นประมาณนี้เลยเนาะ แล้วก็ใครชอบห้องไหนคอมเมนต์บอกพี่ด้วยนะคะ ไปดู finish กันจ้า